วันนี้ จะคุยเรื่องของ 5 ข้อที่ต้องทำนะครับ 5 ข้อที่ต้องทำถ้าไม่อยากป่วยเร็วถ้าไม่อยากตายเร็ว นะครับ 5 ข้อที่ห้ามทำพูดไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้ว ตอนนี้ 5 ข้อที่ต้องทำอันดับที่ 1 เลยคือการรับประทานผักกับผลไม้สด นะครับ ทีนี้จะรับประทานยังไง รับประทานโดย กินก่อนครึ่งหนึ่งของความอิ่มที่คุณจะกินคุณก็วางแผนละมื้อนี้จะกินอะไรจะกินเท่านี้ กินผักกับผลไม้สดก่อน ครึ่งหนึ่งของความอิ่ม นะแล้วก็กินอาหารได้ตามปกติ อันนี้คือข้อที่1นะทีนี้ทำไมจะต้องกินผักกับผลไม้ก่อนอาหาร ซึ่งความรู้สึกเดิมของเราเนี่ยเราเคยกินข้าวเสร็จแล้วก็กินตบตูดด้วยผลไม้กินขนม ใช่ไหมครับ ในปัจจุบันเนี่ยวิธีการแบบเนี้ยเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่ป่วยก็ยังไม่เป็นไร นะครับแต่สำหรับคนที่ป่วยแล้วหรือคนที่ไม่อยากจะป่วยต้องจำข้อนี้ไว้เลย สาเหตุของการกินผักกับผลไม้สดก่อนกินอาหารอื่น ครึ่งหนึ่งของความอิ่มเพราะว่าผักสด กับผลไม้สด มันจะมี สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยที่ร่างกายต้องการมากเลยคือวิตามินซี แล้วก็เอนไซม์ วิตามินซีสำคัญยังไงโอ้โหวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินตัวเดียวเลยที่หายหัวไปจากหลอดเลือดของมนุษย์ผมคิดว่าส่วนใหญ่เลย นะเพราะคนส่วนใหญ่จะไปกินของปรุงสุกจะกินผักก็ต้องสุกต้องต้มต้องผัด วิตามินซีเป็นวิตามินตัวเดียวที่เจอความร้อนเกิน40องศาหายหัวหมดเลย นี่คือเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้อง ดูแลเพราะวิตามินซีเป็นวิตามินที่ช่วยกระตุ้นทำให้หลอดเลือดของเราเหนียวหยุ่นจากการที่วิตามินซีไปช่วยทำให้เกิด อีลาสติน นะแล้วก็ คอลลาเจน 2ตัวเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยที่มีปัญหาอยู่เนี่ยอย่างคนที่ป่วย นะคนที่เป็นปัญหาเรื่องหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือด ทั้งหลายแหล่เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องทำให้หลอดเลือดเนี่ย มันซ่อมแซมตัวเองให้มันมีอาการเหนียวหยุ่นขึ้นเพื่อเวลาความดันโลหิต มาดันมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันยังคงรับได้ ถ้าคนที่ป่วยคนที่เป็นปัญหาเรื่องของหลอดเลือดอุดตัน หลอดเลือดมันจะแข็งเปราะเวลาที่เจอความดันโลหิตมันอาจจะทำให้แตกได้ เนี่ยปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่คนในปัจจุบันนี้ตายไม่ใช่น้อย เฉพาะคนในครอบครัวผมเนี่ยตายไปแล้วอย่างต่ำ5คน เฉพาะเรื่องของหลอดเลือดสมอง นะครับถ้าเป็นหลอดเลือดหัวใจก็น็อกหยุดไปเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในผักสดผลไม้สดมันจะมีโปรตีนตัวหนึ่ง เราเรียกว่าเอนไซม์ เอนไซม์เป็นโปรตีนที่ใช้สำหรับในการซ่อมแซมร่างกาย ร่างกายของเราเหมือนหมออยู่แล้วนะเรามีการซ่อมแซมตัวเราเองผมเชื่อว่าทุกคนคงจะเชื่อและก็เข้าใจ แต่ทีเนี้ยภาวะของการที่จะทำให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้เนี่ยเราต้องทำให้ร่างกายของเราอยู่ในภาวะ ที่เหมาะสม คือต้องมีเอนไซม์เข้าไปเอนไซม์เป็นตัวขับดัน นะครับร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยตัวเองโดยจะซ่อมตอนไหนรู้ไหมครับคือตอนกลางคืนตอนที่เรานอนหลับ นะเรานอนไม่หลับมันจะไม่ซ่อม แล้วถ้าเรานอนหลับ มันถึงจะซ่อม ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเลยคือ 4 ทุ่มไปจนถึงตีสอง 6 ชั่วโมงเนี่ยเป็นนาทีทองที่ร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองโดยโกรทฮอร์โมน และโกรทฮอร์โมนจะหลั่งมาเมื่อเราหลับสนิทเท่านั้น ถ้าเราหลับไม่สนิทก็ไม่ซ่อมร่างกายก็โทรม นะอันนี้ข้อที่1สำคัญมาก แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้ แล้วเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ก็เกิดโรคไม่รู้ก็รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำกินอะไรได้อย่างนั้นนั่นคือเรื่องจริง ศาสตร์นี้เป็นเรื่องที่ทุกคน โอ้โหไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งรู้หมด แต่ไม่ทำคนส่วนใหญ่รู้แต่ก็ไม่ทำก็แล้วแต่ท่าน นะครับอันที่สองเลย ต้องลดแป้ง นะหรือกินข้าวขัดขาวให้น้อยลงน้อยลงหมายถึงน้อยลงต้องดูจาก อาชีพอายุ ของเราด้วยนะเราทำอะไรถ้าวันๆเราใช้พลังงานน้อยเราก็ต้องลดปริมาณของแป้งให้น้อยลง ยิ่งแป้งขัดขาวเส้นก๋วยเตี๋ยว ทั้งหมดขนมปังขานี่คืออันตรายเพราะว่าถูกย่อยมาปุ๊บมันจะกลายเป็นน้ำตาลทันทีเลย นะจากการที่เราคิดว่าเราจะต้องเลิกกินน้ำตาลแต่เรากลับไปกินแป้งมีค่าเท่าเดิม นะข้อนี้ต้องลดนะครับแล้วก็อันที่3คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกาย15นาที การออกกำลังกายในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงต้องไปวิ่งแข่งกับใครนะ หรือไม่ต้องไปออกกำลังกายเกินจากสภาวะร่างกายของตัวเองแล้วก็อายุของตัวเอง นะโดยปกติแล้วเนี่ยคือทำให้เหงื่อออก ออกกำลังกายยังไงก็ได้ให้เหงื่อออกสัก 10-15 นาทีต่อวันแค่นั้นเอง อาจจะช่วยเมียถูบ้านกวาดบ้าน จะตัดต้นไม้จะไป ทำ ปลูกต้นไม้ทำโคนต้นไม้หรืออะไรก็ได้ที่ให้เหงื่อออกนี่คือถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้ว นะครับแล้วสิ่งที่เราจะได้รับคือสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ มันจะช่วยในเรื่องของการเจ็บป่วยน้อยลงนะครับอันที่4เลยเนี่ยอย่างที่บอกมาเลยมันเชื่อมโยงมาเลยคือต้องนอน อย่างต่ำ 4 ทุ่มถึงตี 2 นาทีทองคุณต้องนอนให้หลับ ถ้าไม่หลับร่างกายมันไม่ซ่อม เมื่อไม่ซ่อมมันก็โทรมร่างกายของเราเหมือนหมอที่ดีอยู่และหมอที่เก่งที่สุดในโลกเลยคือร่างกายมนุษย์ ที่เราวิ่งไปหาหมอแล้วหมอให้ยามากินนั่นคือ ต้องรักษาแล้วไม่ใช่การป้องกันแล้ว หมอที่ดีที่สุดคือการดูแลตัวเองแล้วหมอในตัวเราเองเนี่ยมันจะทำการซ่อมแซมมันจะดูแลเราเองโดยอัตโนมัติอันนี้คือสิ่งที่ธรรมชาติให้มา ธรรมชาติให้เรามาแล้วแต่เรามองข้ามมันไปแล้วเราบางทีก็ไม่รู้บางทีก็รู้แต่กูไม่สน ไม่สนก็ตามใจ เจอแน่ เจ็บป่วยไม่สบายมีแง่แง่ นะครับ อีกอันหนึ่งคือในเรื่องของการจินตนาการเชิงบวก อันเนี้ยสอดคล้องกับคลิปที่แล้วที่ผมแจ้งไว้คือการจินตนาการเชิงลบ จินตนาการเชิงลบกับจินตนาการเชิงบวกคือต่างกันตรงที่มันคนละขั้ว ทันทีที่คุณจินตนาการเชิงบวก สมองเราเนี่ยมันวิเศษนะ อันเนี้ยคือมัน เป็นโปรแกรมหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า NLP NLP คือ Neuro Linguistic Program ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างถูกคิดขึ้นมาโดยมนุษย์เมื่อ 30 ปีที่แล้ว โปรแกรมนี้ พิสูจน์แล้วว่าในกรณีที่เราคิดบวก ประจุบวก ซึ่งมันเป็นประจุที่อยู่ในสมองเราเนี่ยมันเหมือนมีแขนตัวหนึ่ง เมื่อเราคิดบวกเรา จินตนาการเชิงบวกมันจะจับคู่กับตัวที่บวกเหมือนกัน เมื่อจับคู่กับตัวที่บวกเหมือนกันมันจะทำให้แนวคิดบวกมันเริ่มแข็งแรงขึ้นยิ่งจับกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันจะเกิดความคิดในเรื่องของการจินตนาการเชิงบวกมันเป็นต้นตอของการกระทำในเชิงบวก เมื่อเรา ทำเรื่องบวกมันจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้แน่นอน ในโปรแกรมนี้กำหนดไว้เขา ถูก สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ดูว่าคน คนหนึ่งซึ่ง ทำอะไร ผิดพลาดผิดหวังก็ผิดอยู่นั่นแหละ บางคนทำอะไร ทำธุรกิจเจ๊งแล้วก็เจ๊งอีกเจ๊งตลอด ซึ่งต่างกับบางคนซึ่งคนที่คิด ในเชิงบวกทำธุรกิจอะไรก็รวย มีธุรกิจจับธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จ คนเรียนหนังสือมันเรียนยังไงมันก็เก่งมันก็ประสบความสำเร็จ ตรงนี้เป็นโปรแกรมหนึ่งซึ่งอเมริกาคิดขึ้นมาตั้ง30 ปีแล้ว เป็นวิทยาศาสตร์ เชื่อได้เลย เดี๋ยวหลังจากตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาดลิงก์เอาไว้ให้สำหรับคนที่สนใจเรื่องนี้จริงๆเข้าไปดูแล้วคุณก็จะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์จับต้องได้ เพียงแต่ว่าผมมาสื่อสารให้กับทุกคนเนี่ยได้รู้ จะได้หาวิธีการนะครับทำให้เกิดเป็นประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุด นะครับอันนี้คือข้อที่จำเป็นที่จะต้องทำ5ข้อ นะครับโอเคแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ครับผม